สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายวันนี้ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาได้เลย สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ประจำช่วงบ่ายวันนี้นะครับ โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ Risk Off อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสกุลเงินเยนนั้นยังคงมีพละกำลังปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง ขณะที่สกุลเงินยูโรและนิวซีแลนด์ยังคงเป็นสกุลเงินที่อ่อนค่ามากที่สุดนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคุณเกิดจากอะไรนะ หลักๆก็เป็นการปรับตัวแข็งค่าของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ด้วยครับ นักลงทุนก็คือกดดันบรรดาสกุลเงินหลักที่มีความเสี่ยงทั้งหมดเลยนะ ในส่วนของตัวราคาทองคำเหมือนจะเริ่มฟื้นตัวในช่วงเช้า แต่ปัจจุบันก็เริ่มมีแท่งสีแดงๆให้เห็นแล้วเหมือนกันครับ ในส่วนของตัวข่าวนอกตารางตัวใหม่ๆจะยังไม่มีแจ้งเข้ามานะครับ นอกเหนือจากการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อและสถานะตลาด เราไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีฟิวเจอร์สักนิดหนึ่งครับ ล่าสุดแล้วดาวโจนส์สามสิบ บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ NASDAQ บวกน้อยที่สุดครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับนักลงทุนการพลิกกลับมาเป็นบวกของดัชนีฟิวเจอร์สก็เป็นการสะท้อนบอกเราอย่างหนึ่งนะครับว่าตลาดเริ่มจะกลับมาทำการซื้อขายปกติแล้วหลังจากที่เผชิญแรงเทขายทำกำไรไปก่อนหน้านี้ครับ ในขณะที่ตลาดยุโรปเตรียมตัวที่จะเปิดตัวเข้าสู่แดนผสมนะครับ มีบวกบ้าง ลบบ้างผสมปะปนกันไป สะท้อนให้เห็นว่ายังอยู่ในช่วงของการเทขายทำกำไร ตัวนี้ยังไม่จบครับ แต่ก็ไม่ได้มีข่าวลบๆนะครับ เราไปดูในส่วนของตัวแนวโน้มราคาทองคำกันบ้างดีกว่าครับ ล่าสุดแล้วทางด้านของตัวนักวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับ ได้ให้ในส่วนของตัวรับต้านเอาไว้นะครับ ตัวของแนวต้านด้านบนนะครับ หากว่าราคาทองคำมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้ อาจจะไปทดสอบนะครับที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับ หากทะลุขึ้นไปอีกจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อยแปด และ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ตามลำดับครับ ขณะที่แนวรับด้านล่างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลองลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตามลำดับครับผม ในช่วงของวันก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ มีนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งได้ให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นในส่วนของตัวแนวรับต้านระดับ weekly เลยนักลงทุนซึ่งน่าจะมีความหนาพอสมควร อย่างไรก็ตามครับ เรายังคงต้องจับตาดูการแข็งค่าอ่อนค่าของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์อย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวยิวสหรัฐนิดหนึ่งครับ ปัจจุบันในส่วนของตัว สิบ ปีบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ปีติดลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะท้อนบอกเราอย่างหนึ่งว่าตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ค่อนข้างทรงตัวครับ อาจจะยังไม่ได้มีพละกำลังมากมายอย่างชัดเจน อาจจะต้องรอความเคลื่อนไหวในช่วงของตลาดยุโรปนี้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดในช่วงบ่ายวันนี้ครับ สวัสดีครับ